กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนทุกฐานด้วยจ้า เป็นปากแดงแผลอยู่พี่น้องหนาเขียวเขียว น้องแค่กำลังหนึ่งเฮ็ดพี่น้องกระทินลงมาล้างซอยแต่เช้าๆตอนนี้เที่ยงพี่น้องเที่ยงกัวรอเจดำบ่ไหวพี่น้องเอ้ยลงไปเอิ้น กับไก่ทอง ขึ้นมาแกงหน่อไม้ก็เลยแกงถาเพิ่นพี่น้องลงไปเก็บฟางหมักอึกับไก่ทอง อันนี้น้องอันนี้ก็น้องกระทินไปเก็บอยู่หน้าค่ะพี่น้อง ได้ผักกระแหนะนำนะ เขาคั่วถาเจดำพี่น้องแกงหน่อไม้ถาเจดำ กำลังขึ้นอายหอยๆพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกหน่อไม้บงหวานพี่น้องสองกอสามกอ แล้วก็หน่อไม้ไหลนำ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเด้อสบายดีสุผู้สุคน ดูเหือ ไปหาเห็ดกันจนคาล่าพี่น้อง ได้ไก่พอกระท่องไปหารอบสอง มันไปเก็บหมองเก่าพี่น้องนี่เด้ รอบสองนั่นนี่นะพอแกงเออ เนื้อบอนเก่านะแม่บักดำนะไข่นี่นะ นะพี่น้องบักลายหนึ่งเออสู่ ยังจุ่มจุ่มหนึ่ง ถ้ากูไปเขี่ยหมองเก่ามันคือบ่เห็นสนะ ตอนเช้าเนาะอันนี้มันเที่ยงแล้วพี่น้องมันก็เลยออก พอไรอย่าห่างเด้อพี่น้องเด้อ รอแสบน้ำกัน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก ใส่ผักมักอึผักกระแยะผักกระแยง ฮ่าทิ้งสุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้นึ่งเฮ็ดก็ได้ มาสั่งว่าแท้ มันจับมึงอยู่บ่ เนี่ยมันร้ายคือบ่จับซะ เออปีนอยู่นานปู่ย่าอีนี่
โอ้ยสิว่าปิงอยู่หน้ายังดำ ว่าน้องไก่หน้ากูน่ะบ่เคยบ่เคยมีปิงจะเถื่อมันมือว่านี่กูได้เฮ็ดพอกำหนึ่งกูรอดเดือมา
ในหน้านะ
ปิงขาว
หน้าผาย
ปีปีนี่แม่
บ่เคยมีปิง
ปีแพ้ก็
บ่ตวน
ฮะ
ว่าปีลาย
หน้ามึง
นายตุกตาเด้แม่น้องในแคมนากูน่ะ
ปีนี่นะ
อ
น้องน้องใหญ่ๆนะ
ีปานนี่กูไปล่างสู้ดำหน้าขึ้น
กูก็ปบไปแล้วกูก็ได้
แกงเฮ็ดกับแกงหน่อไม้
แกงเฮ็ดแกงหน่อไม้คืออยู่นำกัน
สบายดี
ใส่ซองทรงแต่ใส่น้ำกัน
เหรอ
สอน
บอกมากินกับปันอึดแต่แท่นี้น่ะ
อ้าว ไปหามากินลูก
กูก็ปบไปแล้วกูก็
ตักข้าวให้กูแน่ตวน กูสิกินข้าวจ้ากูไปกินข้าวเหนียว ฮ่าฮ้อน
โอ้ย
มึงก็
ข้านออกมาแต่เฮือนครัวน่ะพี่น้องหัวอันโดนนั่น เทียงเจดำก็จนสิหัก โพดโพ อืม
อืมแต่นัวก็บ่แม่นบ่ครึ่งโลบ่บ่
เป็นนัว
แม่เบิดเลยในกระปุกนะแม่เอ้ย
เป็นนัวเจดำนะ
เจ้เอ้ยอันเจ้สายแดกมาแกงหน่อไม้แต่นัวเบิดครึ่งโลเลย
เบิด เป็นนัวเบิดครึ่งโลพี่น้องเอ้ย
ถ้าไม่มีอาหารมาแกงดูดูเด้อ
ขอจาน
<coughs> อืม
เอาเมื่อนะแม่หมอนี่
นี้
เมื่อก็เมื่อตัก
อ้าว
ตาเขาให้กิน
อืมเขาไหลเมื่อละบ้านนี่
ห่วยห่อก็ห่อแล้วเฮ้ย
แต่
ข้าวเมื่อเมื่อกินมันสิเย็น
เนื้อไหลไหลมาเขา
บ่ายโมงเลย
โอ้ย
ไปไหล
ฮ้อน ฮ้อนจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนได้ให้ขาวเย็นจังสิกินดอกกูตักไว้ให้กูโลด
โรดปลาทุ่งยางมานี่ขึ้นมาทุ่งยางจะเอาให้พ่อเมื่อนี่
เสียผาดมึงด้วย
นี่เอ้ย
พอพอพอ
เป็นไรขาว
น้องมึงอย่าไปหาเก็บเดินนะครับก็เถามึงสีอีกเมื่อวาน
เก็บยัง
เที่ยวสวน ว่ายอย่าเราเก็บนั่นเก็บนี่พอเถามึงสีอีกเมื่อวาน
ปาสิสักแงกๆตายสามเลยปะสู
มันสีขาลูกเคยมาได้
กระดึงมันกัดเมื่อ เธอลูกบ่อยากได้ในสามถุง เธอนักอันนั้นเด้
พายลูกไปได้
พอเกิน
สวัสดีป่าลุง
กูนวดให้มาคืนเลย
เขากินก่อน สบายดีใหม่ลอย สวัสดีป่าลุง โอ้โหถอดเกิบเลยอ่ะสบายดีลูก สบายดีก่อนลูกล่ะ หมดบ่ลูก
ท่านแม่มันบอกแล้วมันเฮ็ด
อ่ะลูกล่ะ
ใช่อันนั้นน่ะ
เขาเขา
ขึ้นลูก
บ่มีอย่าถามหาเฮ้ย
ไฟดับแล้ว
บ่ได้อึด
ก็จะไปเอาแล้วนี่
เออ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 อ่ะถอดเกิบลูก
เอาเลยจะสอดตารางนะบ่
ทำบังคับ
ตายมันคือรวยถ้าไก่เอาสวยๆมาถิ่มตาราง
คนรวย รวยง่าย
<laughs>
ถูกยากรวยง่ายอ่ะอ่ะสบายดีลูกอ่ะสบายดีมึงดูหาบักฮัมกิน
ปลาไปยังก็ปลาปลากระเดา
อืม อืม
บักฮัมกินข้าวเก่งเลยบักฮัมมันเก่งมันสบายดีได้
ยาม ยามหมู
กันแนวนี้
หาคอนหมู
มื้อน่ะเนาะกูก็ขัวจิหล่อแล้วเฮ้ยเครื่องถ้วย
เตียง
แล่นแล้วมาเก็บผักขาดอยู่กลางหน้าดำ
อ่ะสบายดีก็ลูกอ่ะ
อืม
คนเก่ง
บ่ให้ปลาไก่ได้แนวมันสิไปจ้าในกันยามหมูกินข้าวนี่โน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 
สบายดี
สบายดีกินข้าวนำกันพี่น้องครับ
ยำหมูขี่จังหาคน
หมู หมูสิยาแล้วบาดนี้คืออยากเขาอยาก
อืมหมูขี่จังหาคอนหมูนอนจังหาบ่อน
บ่ได้หมูสิยาแล้วหมูยาแล้วแม่สิเก็บปลาขาวแล้ว
ใช่แล้วบอกน้อง
แต่ก็อยากเขา
ป้ามาโหลดน้องมากินโหลด
ไปเล่นน้ำมีหน้าไปลูก
มันก็มาว่ากินด้วยกินด้วย
กินข้าวนอก บังคับไปเล่นน้ำมีหน้าไป
ไปเล่นน้ำมีหน้าไปลูกไป
สบายดีพี่น้อง
เล่นน้ำนอกเด้อ
อิหยังก็คือออกคนละชิ้นละบาดนี้
เจตวดสิหอบแกงหน่อไม้กับแกงเห็ดมาให้ผัวแหละพี่น้องนางนาง
บอกว่า
โอ้ย
นางก็กินได้แต่แกงเห็ดนั่นแหละ
ผมบอกกูไปเลยเดี๋ยวนี้ถึงชื่อเอาเบสก่อน
บอกว่าให้เอาอัน
ด้านละเคียวเราปิดปิดฮะ
อันน่ะ
เฮ้ย
เราปิดไปใช้
ขึมผ้าขึมพลทางนั้นนะเฮ้ยเป็นตาย่านแท้
ปิดฮะ
เออ
ยันได้เคียวปิดฮะ
มึงเปล่ามึงไปซื้อหยังก็
เบส
<coughs> แซ่บแซ่บอาสุด
ได้ได้มึงยังยังอยู่ใคร
ยัง
ใช่
จากอยู่ใส่ ทำมามึงมาอย่างเอา
อืม
ว่าว่าสิไปแยกใส่มาเลย
นี่จะมาแรงกับซื้อรถ
บ่ได้ชื่อเด้นี่ได้นี่
โอ้
นี่นี่
ตามันแนมเห็นจนได้เลยผม
ใช่เรื่องเนาะ
มันน้อยตอนนั้นนะ
ดูผมใช่ปะ
เออหอนตายเลย
มาเด้อแม่น้องเท่นกินแกงหน่อไม้เด้อ
ปืนไหนหรือน้ำดูกัน
มันข้าวกับแกงมาจักได้ยินว่า
ผัว เมียฮะกระโดดลงมาเมื่อกี้นี่ต่อไปผัวได้บัดนี้
เจ้าหน้าประจีนห้วนอัน
ใช่มันกับมันกับม่วนขึ้น
มันกันยังมันขาเสือก
กะเก้เฮ้ย ที่ไปโฉ
กูบ่เทิง
กับอันนั้นอีก
บ่สูงคือบ่ใคร แซ่บอยู่ล่ะ
เจ้าหาเนี่ยเฮ้ย
เอออยู่สะทงใช่แหละนี่นะ
นี่เห็นไหมครับ มันอยู่บ่ได้สู้
โอ้แม่นโดน
ตัวไหน กับแม่นี่แหละแกงบ่ว่าไผแกง
มึงอยู่ว่ามันแซ่บบ่
<coughs>
เป็นนัวก็เบิดปุ๊กหนึ่ง
กูบ่ได้ใส่ปลาแดกหลายเลย ต้องต้องใส่บ่เบิดซ้ำอยู่ในกระสอบ
เด้อ
เสียงแหละ
อุ้ยหาละซื้อเอาหาน้ำมันหาบ่เห็นก็ได้
ก็มีอยู่นะ
มันตอนเฮาสิบพันในสิบพันบ่บ่
มึงถามมันไปไหนสาวปันมันไปซื้อ
เฮ็ดได้บ่กลับละเศร้าบาทนะจู
โอ้ยบ่ได้ได้เด้อเบ็ดกลับละเศร้าบาท
มันโลนซื้อมาแต่ละทำกลับละเศร้าบาท
มึงก็แล่นรถก็ไปซื้อนะคำใส่น้ำมันครึ่งลิตร
กูว่ามันบ่ได้แค่ละบ้านเฮาน่ะกูว่า
อืม
บ่สี่สิบบาทกูซื้อเสือเมียนอยู่บ่ได้บ่สี่สิบบาท
ก็ได้หั่นแหละ อันนี้เมื่อแกงน้ำมันสิเย็นต่วนเว้าหลายยายห่าง
มีอยากไปมี
บ่เย็นไงเด้อ
เอามึงถิ่มเนาะแคทเนาะตัวพักแดดเหลือง
ผักแหวนเด้ มีแต่เหยาะใหญ่ๆต่วนเก็บกับอีวิ
ใช้เขานะใช้
พี่มะขามพี่
กินอยู่เทิงเถอะ
เทิงใส่เทิงเทียงโอ้ยมันฮอด มันฮอดมันฮอดก็เลยพอปลาไก่ขึ้นมา
ต่อภายใต้
เจ้าก็นั่งวางนี้นี่ พอปลาไก่ก็นั่งวางนะ
บัดคนกินหัวพัก
กล้วยกินเอาเนี่ย
งัวคั่วกินหัวเนี่ย มาหาม มาเด้อ
กินน้ำมันเด้อลอย
มาเด้อพี่น้อง แกงน้ำไม้ซุ่มมันของ แกงน้อย
บ่วง
เฮ็ดใส่เฮ็ดด้วยนี่นะ
บ้าบ่วงคน
บ่วงในถ้วยเลย
เฮ้ยมี
โอ้โอ้โอ้ไม่ทับซะเนาะอีเคี้ยวไปซะแหละ
ครบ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 
ไป
เคี้ยวอยู่หันบ่
เอาบ่ตะน้อง
แม่ลงไปเอาอ่ะนะไอ้ผุด
กินมังดูหาน้อม
อัน ย้อนมาบิดแมว
เบิ่งเด้อ หยาดใหม่กันเด้อ
พี่น้องมึงเล่นน้ำกันเลย
เดาออกมาหน้าเขากินมา
อีเคี้ยวพี่น้องอีเคี้ยวกับบักไก่มีหน้าพี่น้อง
หมากมาน่ะ
ดำขนใหม่ออกมาเบิดเลยด
อย่ามันมัน
แต่เล็กตะปูหันติ
เอามามา ก็มันเป็นไม้
ละเล็กตะปูได้ลูกเล็กตะปูได้เนาะ
ำโอ้โหดูพี่น้อง
กินกับพี่น้องเว้ย
เคี้ยวเคี้ยว อืม
เออพอแล้ว
อย่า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 
ป้อนเขาลูกกูเด้อเด้อ
ลงมากับไปลงมากับ
หืม
น้ำคือบอกปวดมาแม่ยายบ่ได้ใส่เกือบ
พอแล้วลูกพอแล้ว ไอ้น้อมสิให้พอแล้ว
ลืมเอาเขาลงมา
เฮ้ยขอจะกินข้าวเจ้า กินโลดข้าวเหนียว
มันบอกมันบ่ได้ใส่
กินแกงหน่อไม้บอกกินกับข้าวเจ้าบ่ได้ได้
ลืม
พอบักไก่มันกินข้าวเหนียวได้ มันกินข้าวเจ้าบ่แล้ว มันกินข้าวเจ้าบ่แล้ว
ห้องอีบวง
ยำมาอีกเจ้ากะยำมาอีก
อืม
โอ้แมงวันน่ะนะ
โอ้เราอยากให้มาเมื่อกูคนเนี่ย
บ่จริงมีช่องอันเตียงแต่เงา
แม่นอยู่ได้เว้ยตัวนั้นผัดต่ำบ่จักเอามาเฮียงกันก็ได้
เฮียงกันก็ได้ เห็นบอกวางหันยังเอามาเฮียงกัน
เฮียงกันแบบนี้เอาทางควงแบบนี้บ่เฮ็ดทางยาวแบบนี้เอาทางควงไปแบบนี้
นี่ตะไคร้กินอันนี้มันจังไปโอบมันนะเจ้า
โอ้ย
โอ้แพ้นะ
อืม
<laughs>
แม่แม่น้องดำว่าแม่เฒ่าปู
อืม
เขาไปกวดมาเขาว่าใครมันแต่มันสิยากยังเฮ้ย ต้มน้ำห้อนน้ำห้อนแล้วก็สดลงไปมันก็ลวกมันก็ละลาย
เออ ยายบ่ได้ลำใส่บาตรตายตื่มอีก อันแม่บักดำนะหาเห็ดปวกเห็ดเพาะอยู่แถวนะคะแล้วเอิ้นเพิ่นคอดคอดขึ้นมากินแกงหน่อไม้บ่ได้มากินแกงหน่อไม้มาหาเห็ดเพิ่นว่าตอบเฮาน่ะพี่น้องเอ้ย
มึงว่าง
เฮ้ยเฮ้ยเขาเก็บมาใช้เฮ็ดน่ะบัดละมานั่งหลอกเพชรเออเขาเก็บนี่เฮ้ยในหัวบุ่มนี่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 นางวะ
เออ อืม
บ่นานแล้วมัน
มันตอบเป็นตาซังขนาดหยังวะ <coughs>
ลืมเพิดมานำเก็บบ่งได้ละเขียนซี่เข้าไปบ่นี่เก็บแล้ว
ผักแว่นคือมีผู้กินแหละ
อีกันนะมันขึ้นมามันบ่ได้โปแกง
กันกับแม่มันก็เอิ้นถามมัน
ขอยันได้หน่อไม้เดี๋ยวนี้
มานะคันแดนคันแดนกูกับเฮามาก่อนกูเลยเอิ้นถามว่าได้บ่อีการได้พอแกง
ก็เอามาทางนี้ก็เอาทางนี้ไปหัน
อืม
อืม
โอ้ กันกูเฮ็ดนะคำเดียวผักแว่นโถอีสัง
อย่าเพิ่งมานั่งเลย
ผักแว่นสองเส้น
แกงบ่แกงใส่เฮ็ดมันก็แซ่บแล้ว
สุดแซ่บแล้วเห็ดปวก คั่นส้มเด้อดำ
หลายอยู่ไหนนะแม่ประเทศน่ะนะอันดอกน้ำนะ
บ่คะ
คือว่าแม่
นี่เมยพอบ่ไข่พอบ่ไก่เก็บมาก็ได้พอแกงใหญ่ผู้ใด
เดี๋ยวนะไป
เด้ในถุงยางลำเก่ามันหั่นแหละ
อ๋อเจ้าคือบ่เห็น
เนาะก็ไปเบิ่งมันหักบ่เห็น
คือแบบคือบ่โทรหาแม่ประเทศ ถ้าว่าแกงหน่อไม้ซุ่มเด้อ
จักแล้ว โทรก่อนซะค่ะมันอยากมาสด
อืม
หากได้ยินเสียงตามเปิ้งเปิ้งอยู่หากโทรเบิ่งว่า
บ่เบิ่งโทรหาก่อนค่ะมันบ่ได้แกงนะ
คมขะแยน
อืม
กกมันบ่แซ่บ
มัน
อืม
มันยังวะ
ขม
พูนต้นลุม
แล้วก็แล้วก็มันขม
แซ่แดก ปงไว้โพดอันนี้บ่จากซุก
อิหยัง
ผ้ามาอื้อ
บ้าไผสิไปเฮ็ดสุกหลาย
มันบ่แซ่บมันกึดๆ
อืมลวกเพราะมันเป็นวิตลวกไว้วิตามิน
เฮ็ดไข่
บ่ อันบัดอันนั้นเด้
อืม
บัดเฮ็ดปัวได้แซ่พอมันก็ฟ้ามืออื้อบ่กินแล้ว
ก่อน
กินแล้วเป็นไตอันหยกจามคั่วห้วย
ก่อนเห็ดปวกนะ
แม่เลย
บ่อยู่เขาหัวจะพอสิมาใส่ประกันภัยบาด
บ่เปื่อยเลย
ไผสิไปนึ่งไผสิไปแกงมันเปื่อย
มันเป็นแนวเป็นคนเลย
มันจะมีวิตามิน
ร้อยมึงอิ่มแล้ว
อืม
อุ้งหน่อยคนอร่อย
อืม
<coughs> หมอบักใหญ่
เมียนไหนแม่แซ่ไอ้บ่น้องเขาเจ้านี่ ไปบ่อิ่มก็กินข้าวเหนียว
หมอบักใหญ่
เดี๋ยวลงเบิด
ปลา
กิโล ว่ากิโลได้ยังอะใหญ่
บ่ พอดามมันคือมากินข้าวอยู่
อ่าข่อยเลยลงไปเอิ้นกับปลาไก่ มันว่าดำ อิหยังแหละอิหยังก็ดำมันเอิ้นน่ะ
บอกให้เขาหยกหมอแกงหน่อไม้ไปเขาก็บ่ได้
เมื่อแจ้งหน่อไม้มันว่า
มาตัวนี้ไปบ่กิน มันแน่บ่มีผู้กิน
อืม
โอ้เสียดายเด้ อืมคมบ่แซ่บซื่อ
ความแน่นั้นแล้วอันกินบักบวบขมกินแล้วก็ขี้ไล่ท้องไล่สายทั้งขี้ทั้งหาก
บวบจนแล้วมันผัดบ่แนวนี้
ใครได้บ่บ่ตาย
หน่อยว่างามกันเนาะ
บักบวบพี่เบื่อให้ได้สู้บวบขมน่ะในต้นมักเพื่องไปเถาตั้งนะ
เบิ่งเด้มันจะแซ่บเลย
มีได้มักบวบมักบวบบวบคมนะ
อืม เพิ่นกาขมก็ยังกินอยู่ได้สู้ข้างในคนมักขมเนาะ
บ่มีแล้วมันบวกใช้ของมีแต่คมได้แล้วอ่ะ
ง่าย
บ่กินมึงบ่ กินมันก็ออกมาแล้ว
เออเล่นนำกันเนาะ คันเฮาย่างใส่กระสักบึ้มๆมันได้ย่านเป็นจังได
อืม
ย่างใส่หนิดหนึ่งก็บ่ได้
น้องก็สิไปแล้วบัด
เห็นมึงเห็นกูเป็นผีปะนะบ่เขียว โพดเบิ่งหาสิเล็กน้อยจะบ่ย่านแท้
ยัวน้องมา
สิบเอ็ดปอบสิบเอ็ดหางพุ่นน่ะพี่น้อง
เอ็นแล้วมันก็
<laughs> ผีโพง
ยัวน้องมายัวน้องมาใช้ตังค์เด้
มันไปแต่ มันไปแต่หัวกับใส่เท่านั้นแหล้ว
ใช้ตังค์น้อยเด้
มึงดูหมัดมึงดูตาน่ะตาน่ะแนมมึงเฮาผู้ใดบ่
ตังค์น้อยๆน่ะ อยู่ที่ไส ตังค์น้อยแม่เฒ่าเอิ้นอยู่ไส
เขียวเอ้ยเอ็นล้อได้คู่ยังลูก เขียว เขียว เออ อืม
อย่าย่านน้องลูกอย่าย่านน้อง
อืมอืมอืมโอ้ยโอ้ย มันได้จักปีแล้วก่อนนี่
ต้องปีไป
โอ้ย
จากเรือนแล้วนี่
เดือนนี้เดือนยังคะ
อ่าเจ็ดเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้
ว่า
บ่ห้ำนี่อะไรซ้าย
พฤษภา
อยู่เดือนหก
หึ
มึงจะซื้อเค้กให้ร้านนะแม่มันเกิดบักไก่ได้อมื้ออื่น
ป้าลุงเอ้ยมันเกิดบักไก่มื้ออื่นจัดมา
สามปีเต็มได้มื้ออื่น
อืม